เอาเนี่ยหมเอาดิจุดดิตัวตาละยี่สิบบาทเมื่อไรเราไปเล่นก็อะไรนี่เจบยอเอายี่สิบบาทคุณจัดการแล้วว่าตาละเออมันบอเนี่ยอัดอยู่นะผมได้คิดว่ดเราไม่ตเหรียนะเอาแตเหรียมาไงเราคิดว่าจะเล่นแบบว่า้งมามาเกาะอุ้ยวยวยสวยอุ้ยเอาหน่อยอุ้ยสวยๆว มันต้องเข้าสาขาแเราเอาครับเอาครับต้องเข้าดีเด่นแล้วเอายวคานี่ยาเฝ้าคานี่เอาหัวโล้นเอ้เจ๊งไรงบังรุ่งหัวโล้นหัวโล้นหัวโล้นโอ้ยเบิ่งมันนั่นละเออมันสับไพ่หรือเปล่าเถอขึ้นมาโบแมนแล้วบ่แมนแล้วไม่ได้สับแน่เลยดูสิเออทำไมลูกขาเป็นอย่างนี้ล่ะอ๋อบ่ดึงบ่ดึงบ่ดึงอย่นงหี้บอนมาดึงอีกแล้วเแล้วเฮ้ยสองเด้งสองเด้งก่อนกูเอาจะมือดึงไหม ดีดีกว่ามาแว่เด้งเปเพลงไปล้วคิมไปฟังู้เรื่องเอาแล้วครับสามเด้งครับจะมือครับโอ้มือม่หัวจุบกังไฟ้วะเนี่ยเมื่อกี้ก็อย่างงี้เลยนะพี่เด็กจะมือจุบกันวนี้เอ้ดงกินรื่งแตเดียวสามเด้งครับอันนี้ก็เป็น6กสิบครับโอ๊ย ไอ้หนึ่งสองสามโอเคอนนี้เขาหูอื่อยประมาณเขาว่เอาบอกเอาไต้องเอามาดิมาดิอยาจะจะเมื่อไเว่าจะเมื่อฟังวันั้นจะตะอเธอ็เด็กะ มันมีลุ้นทุกตาเลยแต่มันไม่เข้าอ่ะอ้าวเหรอครับเจ้ามีลุ้นครับโอ้เต็มคาราบาลเมื่อหนร่ปอกเลยเขาแต้มเดียวมเกันอันนี้ไปสองแดงครับู้สอนอี่ยิงเดียวเอาครับ แบบไปอีกก็ไม่เจ้าอาเบคครับเดี่ยวไหมอ้าวก้าหลังครับไม่หกก็ต้องก้าหลังนะครับขาแต้มครับอเอกได้อีกสามค่ะนี่ได้อนะีกสามนั่นคอยบอกแล้วจริงแจรคดูนี่พี่คิมพี่บอกว่ายยงไงไง ไม่เอาก็ได้แต่พี่อุ้มเลือกที่จะเอาทั้งหมดอุ้มดึงขึ้นมาดีอ่ะผู้ชมต้องขอบคุณนไข่เราเน๊ะพุ่นอะไรอย่างก็ได้เด้ไข่ปอหนึ่งก็ได้